การเมืองระดับท้องถิ่นในระนาบอบจ ถือว่าเป็นบันไดขั้นแรก
ครับ
ของการเมืองใหญ่และวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้จะรู้กันว่าศักยภาพของบ้านใหญ่ ที่ทรงอิทธิพลคอยดูแลประชาชนจะเข้ามาตามโควต้าได้กี่คนครับ
โอ้ศักยภาพของบ้านใหญ่แต่ผมยังสงสัยทำไมต้องวันเสาร์
<laughs> คุณเขาบอกแล้ววันเสาร์ไปเลือกวันไหนก็ได้วันเสาร์ไปเลือกใช้สิทธิ์ไม่ถือเป็นวันลา
นี่กกต.ส่งหนังสือถึงตามตามบริษัทต่างๆแล้ว
นี่ ใช่ เออเออ
อ่ะ มาดูซิว่ามีสิบอบจไหนบ้างที่บ้านใหญ่มีโอกาสที่จะฟันธงแบบชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ฉุดฉลุยฉลุยเนี่ย
นี่ นี่ไม่ใช่การอย่างนะ
เออ การวิ
แต่เป็นการอย่างรู้เลยเนี่ย
อย่างรู้เลยวิเคราะห์เจาะลึกอ่ะมาดูที่แรกก่อนนครปฐมเอโอนายกหนึ่ง
แม่รอบนี้นะ
แม่
พี่วีจำได้ไหมใครไปนครปฐม
<laughs> ก็นายกไงนายกอดีตนายกทักษิณทักษิณไง
อ่าไปนครปฐมไปคำอะไรทุกทุกคนมารวมกันเป็นหนึ่ง
อ่าใช่
เพราะนครปฐมถูกตีแตกโดย ก้าวไกลและพรรคประชาชนในปัจจุบัน
เอ่อเพราะต้องการเอาพื้นที่นี้คืน
เอาเรียกคืนหมด
แล้วเอาพื้นที่ พื้นที่นี้คืนก็ต้องแบบเออต้องตั้งแต่นายกอบจนี่แหละ
สะสมทรัพย์นายกหนึ่ง
นายกหนึ่ง
จิรวัฒน์
สะสมทรัพย์
นี่อดีตนายกอบจรอบนี้น่าจะเข้ามาถ้าเข้ามาไม่ได้นะ
ครับ
แตกไพ่ครับ
ครับ
นี่ เขาแข่งกับใครแข่งกับสมไอ้สมพร
ครับ
ทพักจันทร์ไอ้ไอ้ผู้สมัครอิสระ
ครับ
รอบนี้นายกหนึ่งนอนมา
นอนมาเลย
นอนมาเลยครับ
ฉะเชิงเทรา
เด็กยอดแหลมก็บอกผม
ฉะเชิงเทรา
<laughs> ชาเชิงเทราโอด
ฉายแสงบ้านใหญ่ฉายแสง
เอางี้นะ มีโอกาสพูดคุยกับตระกูลฉายแสงก็บอกครั้งนี้เป็นปรากฏการณ์ในประวัติศาสตร์ของแปดริ้ว
เออ
รวม ทุกตระกูลที่แตกกันมาเป็นหนึ่งเลยครับ
ครับ
มาหนุนกันคนเดียวหนุนนายกก้อย
ครับ
กลยุทธ์ฉายแสงให้เข้าวินให้ได้
เออ ใช่ไหม
แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เป้าเปี่ยมทรัพย์ก็มาตันจะเลินก็มา
มาร่วมกัน
ฉายแสงก็ช่วยอุ้ย
ครับ ฉายแสงตันเจริญอัศวชัยโสพล
พรึบเลย เออ
จะรุสมบัติเป้าเปียวทรัพย์
สิริ รัฐยากร
นี่เขาบอกนี่ผู้กองผู้กองธรรมนัสช่วยเคลียร์ใจให้เข้าไปเคลียร์ให้ด้วย
เออ เออ
เลยเป็นที่มาว่า เอ่อฉายแสงเอ่อฉะเชิงเทราน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์
วันก่อนนะผมเจอคุณจาตุรนต์ฉายแสงนั่งคุยเรื่องนี้พอพูดถึงทำยังไงรอบนี้มันรวมเป็นหนึ่ง
เออ
บอกว่ารวมรอบนี้รวมพลังเป็นหนึ่งเดียว
อ่าวัน
อ่า
นาย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงแล้ว
ฉายแสง อ่าไม่ต้องพูดถึงฉลุยชลบุรี
ชลบุรีนายกป๊อกวิทยาคุณปลื้ม
ครับ
ครองมาหลายปีแล้วนะ
อ่า
ครองมาสี่สมัยสี่สี่สิบหกสิบหกปี
เขาบอกครั้งนี้จะเป็นอีกสิบสองปีออกมาไม่ได้ที่มันกี่สมัยแล้วเนี่ย
เออ สี่สี่สมัยไง
อ๋อเหรอ
ครองตำแหน่งมาตอนนี้
ครับ
การเมืองหนุน บ้านคุณปลื้มครับบ้านแสนสุข
เขากลุ่มก็เรียกกลุ่มกลุ่มรักชลบุรีนะเขาไม่ได้ลงในนามเพื่อไทยเพราะต้องบอกว่าพื้นที่ชลบุรีเนี่ยมันมีทั้งเหลืองก็เยอะ
อ่า อืม
ทั้งแดงก็พอสมควรนะเพราะฉะนั้นเขาเลยลงในนามแบบ
ใช่
รักชลบุรีดีกว่าเพราะมันมีนี่ก็มีเกี่ยวข้องกับ
พี่วีที่ผ่านมาเมืองชลนะ
ครับ
คนเมืองชลเนี่ยส่วนใหญ่จะเลือดน้ำเงินเข้มข้นเหลืองเข้มข้นเลย
อ่า อ่าใช่
ตอนเหลืองทุกเนี่ยคนชลบุรีเนี่ยมาสนับสนุนเลย
เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าไปสมัครในเพื่อไทยมันจะมีปัญหาเรื่องเสียงนะแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้คือเสี่ยเฮงเนี่ยสุชาติชมกลิ่นก็ไม่ได้ส่งเข้าประกวดไง
อ่าใช่ อ่า หนุน
หนุน ไม่ได้ส่งเข้าประกวดเลยคิดว่าน่าจะลุย
<laughs> แต่สุชาติชมกลิ่นไม่ส่งนายกอบจแต่ส่งสอบจ
คู่แข่ง อ่าคู่แข่งในนามพรรคประชาชน
คุณโอชุดาภัก
ครับ
ดิ์วสุแต่เนตรกุล
ครับ
อันนี้เป็นผู้ดำเนินรายการ
อืม
นะครับทางช่อง YouTube
ประชาชนออนทัวร์
ผมว่าเสียงอ่ะตอนนี้สู้วิทยาไม่ได้บ้านใหญ่จัดการอยู่หมัดครับ
อันนี้เขารู้ แต่อย่างที่บอกก็คือว่าชลบุรีเนี่ย ทางเนี้ย
อืม
ของของนายกวิทยาคุณปลื้มเนี่ย
อืม
ส่งครบสอบจครบเลย
ทุกเขตครับ
ทุกเขตส่ง
มิกกันด้วย
อ่าส่งครบแต่ของสุชาติชมกลิ่นก็ส่งนะ
อ่า
ก็ส่งพอสมควรเหมือนกัน
มิกกันด้วย
เออ
รอบนี้เขาแบ่งปันกันอย่างลงตัว
ครับ ใช่ไหม
ไม่สู้กันดูเดือดประเภทแบบประดาบแล้ว
เออ
จำได้ไหม ใหม่กับเก่าอ่ะมารวมพลังกันเปิดทาง
ไออันนี้คือบ้านใหญ่
อ่า
ของสุชาตินี่คือบ้านใหม่
บ้านใหม่
อ่ะ
อ่า ที่ ระยองครับ
ครับ
เขาบอกว่าถ้าจะแปลเปลี่ยนจะแปลเปลี่ยนที่นั่นดรถัง
นี่ดรถังเนี่ย
ทรงธรรมสุขสว่างตอนนี้ในนามพรรคประชาชนคะแนนพรรคดีแต่
ถ้าจะมีลุ้นนะ ครับ
มันมีปัญหาว่าอาช้างลุงช้างเนี่ย
ครับ
นะนายกช้างเนี่ยบารมีเขาเหลือเฟือครับ
<laughs> เพราะนั้นตรงนี้ ได้ลุ้นเยอะมากเลยจะลุยนะปิตุเตชะที่ระยองมาที่สิงห์บุรีพี่โอ
อืม สิงห์บุรีอันนี้ผู้สมัครคนเดียว
นี่ เทียนถาวร
ไม่เปลี่ยวใจบ้างเลยเหรอคุณสุภ
<laughs>
สุภวัฒน์เทียนถาวรเนี่ย
ไม่ต้องบอกนะ
นะอดีตนายกเก่านะครับ
นี่มีคุณโอชัยวุฒิให้การสนับสนุนด้วยเหรอถิ่นเขา
ใช่ ที่เห็นเขานี่ห้า
อ่ะ มาดูไอ้ที่หก
เอาหก นายกแตน
ครับ
นี่ตระกูลจิรพันธ์วานิชเนี่ยลพบุรีเขา
เออ
ตัวใหญ่ครับเขาใหญ่กว่าลิงอีกครับ
อันนี้ส่งในนามกลุ่มรักลพบุรี
ใช่
ครับ
บ้านใหญ่จิรพันธ์วานิชนะไอ้ไอ้นี่พรรคภูมิเขาเอาเขาใหญ่กว่าลิงที่ลพบุรีแล้วกันอ่านี่แล้วกัน
อืม ครับ
นะไอ้คุณศิริลักษณ์ปัญญาคำเนี่ย
ครับ
กับพลเอกสุนัย เนี่ย ไม่เท่าไหร่
ครับ
นี่เป็นอดีตผู้บัญชาการหน่วยสงครามไอ้สงครามพิเศษนะ
อ่า
แต่ว่าดูเหมือนว่าสู้ทางนี้ไม่ได้
เพราะนั้นลพบุรีก็น่าจะฉลุยมาที่สระบุรีบุญหลงบุญหลง
นี่ นายกจ้อนครับ
ครับ
สัญญาบุญหลงครับ
มีสองสสสระบุรีหนุนคือสสเพื่อไทยและพลังประชารัฐเหรอ
ใช่
วงประยูนนี่นะ
วงประยูนเนี่ยอดีตนี่นี่คุมการเมืองท้องถิ่นนะ
ใช่ไหม
ตั้งแต่คุณองค์อาจวงประยูนคุณอรรถพลวงประยูนเนี่ยพอเขารวมกันก็จบแล้ว
ตรงนี้เขาแน่นนะฮะ
หนองแค หนองแคหินกองพรึบเลย
ทำท่าจะเป็นเนื้อเพลง <laughs> อันนี้ก็น่าจะฉลุยบุญหลงเนี่ยนอกจากที่นี่เขาแกร่งเนี่ยนะเขาไปช่วยนครนายกด้วยนะ
ก็ช่วยขาใหญ่อยู่โน่น
โอ้ขาใหญ่นครนายกด้วยนะ
อ่าอ่า
ข้ามด้วย
มันมัน
พอตรงนี้แน่นกับติดกันนะ
มันพื้นที่ติดกัน
อ้าวนนทบุรีอ่ะโย
นนทบุรี
โอ้นี่กลุ่มพึ่งหลวง
อดีตนายกอบจห้าสมัย
โอ้นี่
พันตำรวจเอกธงชัยเย็นประเสริฐครับ
โอ้นี่ก็ทั้งบ้านใหญ่เพื่อไทยภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติผนึกกันเลยเหรอ
ไม่นายกธงชัยเนี่ยนะ
ครับ
กลุ่มพึ่งหลวงเนี่ยเขาทำงานในพื้นที่ดีโดยเฉพาะพื้นที่ นนทบุรีรอยต่อระหว่างกทมเนี่ยก็ทำดีแล้วเขาเป็นมือประสานนะพี่วีพื้นที่ไหนถ้าเป็นเขตเพื่อไทยเขาสนับสนุนเพื่อไทยพื้นที่ไหนเป็นเป็นพื้นที่พรรคเออ
อืม ครับ แน่นอนครับ เอาเลยเขาแบ่งเขาแบ่งไงจัดสรรตรงตัว
เขาจัดสรรลงตัว
และแน่นอนครับเขาก็ต้องแข่งกับไอ้ประชาชนพรรคประชาชนในถิ่นนี้นะ
เออ เออ เลิศมงคล
นนทบุรีเนี่ย ครับ
อืม
เออและเบอร์สามกลุ่มอิสระ
เสียงของพรรคประชาชนก็ดีไม่ใช่ไม่ดี
เอามาอีกสองจังหวัดสุดท้าย
นี่นายกไล
ประจวบคีรีขันธ์
ประจวบคีรีขันธ์นี่ ที่แขนเนี่ยเขียนว่ากลุ่มเพื่อนเฉลิมชัยป่ะ
เออลองดูสิ
อ่า
นะน่าจะมี <laughs> ถ้าไม่ถ้าใส่เสื้อปกติน่าจะกลุ่มเพื่อนเฉลิมชัย เพราะฉะนั้นกลุ่มเพื่อนเฉลิมชัยครับตรงนี้
เขานี่ปีใหม่เขาไม่ทำอะไรเขาไปเป่าขมอง
เรียบร้อย
เป่าขมอมกัน
คู่แข่งจากไหนฮะ
นิติปลังศรีสกุลลูกพี่วิชิต
ชมรมคนรักเสียงเพลงเหรอ
อ่านี่นี่เป็นหนุ่ม
โอ้นี่
ชิมลางการเมือง
เริ่มต้นนะ
ชิมลาง
อนาคตอีกอนาคตอีกยาวไกล
อันนี้ อนาคตยาวไกล
แต่ดูจากนามสกุลนั่นก็การเมืองนะ
ลูกลูกพี่วิชิตไง
ก็นั่นไง
อ่าอ่า นี่
สมุทรสาครล่ะโอ้
นี่ปลัดแต่ครับ
ปลัดแต่นะ
อุดมไกรวัฒนุสรณ์ ทายาทของมณฑลไกรวัฒนุสรณ์เฮียหมอ
อย่ามอเลยเหรอ
เฮียรอบเนี้ย ปลัดแต่มา
ทั้ง ทั้งแดงน้ำเงินน่ะผนึก
ปลัดแต่มา
มาใช่ไหม
แม้ว่าชวลินเนี่ยชาน
คู่แข่งคู่แข่งพลังไอ้ไอ้พรรคประชาชน
เสียงเสียงพรรคดี
เสียงพรรคดีอ่ะนี่เสียงพรรคดีนะ
เสียงพรรคดีเสียงพรรคดี
เห็นนี้นะสมุดบอกแล้วว่าอะไรที่ขึ้นสมุดสมุดเนี่ย
อ่า อ่า
ฐานเสียงกระแสเนี่ยประชาชนเขามี
อ่าแต่ปลัดแต่ติดชาวบ้านติดกว่า
นี่คือสิบจังหวัด
อ่า
นายกอบจที่คาดว่าบ้านใหญ่จะคว้าชัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่วีวันก่อนพี่วีเจอคุณโทนี่ไม่ใช่เหรอ
เจอเจอเจอ
พี่วีถามเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ
คุณตัวนี้แบงค์กรุงเทพเหรอ อ๋อ
ไม่ใช่
แต่คุณทักษิณเพื่อไทยเนี่ยเขาส่งทั้งหมดสิบหก
อ่า อ่า
เพื่อไทยส่งหมดสิบหกนะสิบหกจังหวัด
อ่า
มีในนามพรรคสิบสี่แล้วก็สมาชิกพรรคอีกสอง สิบหก
อ่า
ผมก็เจอคุณโทนี่บอกว่าเอ่อคิดว่านะที่ลุยลุยหลายจังหวัดคิดว่าเนี่ยเพื่อไทยจะคว้าเท่าไหร่ในสิบหกเนี่ย
เออ
อย่างเลวร้าย
ฮะ
ไม่ขึ้นต้นนี้เลย
อ่า
อย่างเลวร้ายที่สุด
อ่า
ก็ไม่ต่ำกว่าสิบสี่
อุ้ย
คือ worst case worst case scenario ไงอย่างเลวร้ายที่สุดไม่ต่ำกว่าสิบสี่
พี่วีถ้าอยากเลวร้ายไม่ต่ำกว่าสี่คือในนามเพื่อไทยส่งสิบสี่
ก็คือสิบสี่อ่ะเป็นยืนพื้น ส่วนจะหมดทั้งสิบหกหรือไม่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์มาลุ้นกันทั้งสี่สิบเจ็ดจังหวัดนะครับเนชั่นอินไซด์นะฮะ
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ